ชมคะและเนื่องจากนักแสดงของช่องสามนั้นได้มีการซักซ้อมการแสดงมาร่วมเดือน เมื่อถึงวันงานจริงทุกคนจึงมีความพร้อมอย่างเต็มที่
เอาตรงๆนะคะ ไม่ได้ ใช้ใจล้วนๆ ใช้สัญชาตญาณล้วนๆ แล้วก็ดูเพื่อนเอา
สองสองสามก็เหมือนแบบเซตเรียว
ให้คุณพระช่วยขบวนจะออกอยู่แล้วยังซ้อมท่ากันอยู่เลย
ท่าเราเต้นไงนะ แล้วไงต่อไงต่อนะไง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 ต่อนะ งี้ไปไงไงต่อ
อืม พร้อมกว่านี้ไม่มีอีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะในขณะที่ทุกคนกำลังซ้อมท่ากันอยู่ในนาทีสุดท้ายก่อนลงสนาม ทางฝั่งของเคนภูมิภูมิก็กำลัง โอ้ย กินข้าวหมูแดงเนี่ยนะ เอ๊ะเคนคะ มันใช้เวลากินไหมคะเนี่ย คุณผู้ชมคะสำหรับงานใหญ่แบบนี้แน่นอนค่ะว่าทุกคนจะต้องตื่นเต้นเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นกำลังใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด อืมอืมถึงขนาดต้องเดินจากรถตัวเองข้ามมาที่รถอีกคันเพื่อให้กำลังใจกันและกัน อืม ดูสิ ยาย่ายังเบะปากใส่แล้วใจบางๆของเจ๊จะเหลืออะไร อืมยาย่าคะ เจ๊ฝากหนูช่วยพูดแทนความรู้สึกของสาวไทยทั่วประเทศหน่อยเถอะค่ะยาย่า
อิจฉา